มีเทนที่ถูกระบายออกมานั้น สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ การกำจัดมูลฝอยด้วยวิธีนี้เป็นวิธีที่ประหยัด เนื่องจากใช้เงินงบประมาณในการก่อสร้างและดำเนินการไม่มากนัก นอกจากนี้สามารถนำพื้นที่ที่ฝังกลบมูลฝอยเต็มแล้วไปใช้ประโยชน์ในภายหลัง เช่นสร้างเป็นสวนสาธารณะได้ด้วย นอกจากนี้ยังเหมาะสมกับมูลฝอยทุกประเภท 2. การเผาในเตาเผา เป็นการนำมูลฝอยมาเผาในเตาที่ทำขึ้นเป็นพิเศษ สำหรับเผามูลฝอยโดยเฉพาะที่อุณหภูมิสูง โดยอาจใช้เชื้อเพลิงช่วยในการเผาก็ได้ เหมาะสำหรับมูลฝอยแห้ง หรือมีความชื้นไม่สูงมากนัก แต่เตาเผาชนิดนี้มีค่าลงทุน รวมทั้งค่าดำเนินงานและค่าบำรุงรักษาค่อนข้างสูง ความร้อนที่เกิดขึ้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เตาเผาจะต้องมีตัวกรองควัน ดักฝุ่นและกลิ่น มิให้ออกจากปล่องไปรบกวนบริเวณรอบข้าง วิธีนี้สามารถลดปริมาณมูลฝอยได้ 70-90% ส่วนที่เหลือคือขี้เถ้าก็ต้องนำไปฝังกลบเช่นกัน 3. การหมักมูลฝอยเพื่อทำปุ๋ย เป็นการนำมูลฝอยที่ย่อยสลายได้ไปกำจัด โดยอาศัยแบคทีเรียที่มีอยู่ตามธรรมชาติเป็นตัวย่อยสลายสารอินทรีย์ในมูลฝอย เพื่อให้ได้สารบำรุงดินที่เรียกว่าคอมโพสต์ มีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆสีน้ำตาลดำ วิธีนี้สามารถลดปริมาณมูลฝอยลงประมาณ 30-35% ส่วนที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ ต้องนำไปกำจัดด้วยวิธีอื่นต่อไป ส่วนของเสียอันตรายหรือ hazardous waste ทั้งจากสถานพยาบาลและจากโรงงานอุตสาหกรรมนั้น จะต้องมีวิธีกำจัดที่พิเศษ ขึ้นอยู่กับประเภทของของเสีย ดังนั้นจึงควรแยกทิ้ง แล้วแยกเก็บของเสียเหล่านี้ต่างหากจากมูลฝอยทั่วไป และส่งไปกำจัดยังศูนย์กำจัดของเสียอันตราย เพื่อทำการกำจัดด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการเผาทำลาย การทำลายพิษ และการฝังกลบด้วยวิธีพิเศษ สำหรับมูลฝอยติดเชื้อจากสถานพยาบาล ควรทำการฆ่าเชื้อโรคก่อน เช่นใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อน หรือนำเข้าตู้อบ แยกใส่ถุงแดงไว้โดยเฉพาะ แล้วนำไปเผาด้วยเตาเผาชนิดพิเศษ วิธีการกำจัดมูลฝอยทั้ง 3 วิธีนั้น แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณมูลฝอยของชุมชน ความพร้อมทางด้านงบประมาณ และก็บุคลากรที่มีอยู่ ซึ่งท้องถิ่นแต่ละแห่งนั้นก็สามารถที่จะนำเอาข้อดีของแต่ละวิธี มาผสมผสานดัดแปลงให้เหมาะสมกับท้องถิ่นตนเองได้ ทีนี้ก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าการจัดการกับปัญหามูลฝอยนั้นเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ก็คือการลดปริมาณมูลฝอยลงครับ วิธีการอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือการนำเอามูลฝอยหรือว่าข้าวของต่างๆหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ หรือที่เรียกกันว่าการรีไซเคิลครับ จากการวิเคราะห์องค์ประกอบมูลฝอยของกรุงเทพมหานครจะพบว่า ส่วนใหญ่เป็นมูลฝอยที่สามารถแยกไปหมุนเวียนใช้ประโยชน์ได้ อีกทั้งมูลฝอยชนิดต่างๆก็มีระยะเวลาในการย่อยสลายไม่เท่ากัน บางชนิดเพียงไม่กี่เดือน บางชนิดต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆปี ซึ่งหากเรารู้จักแยกชนิดของมูลฝอย เพื่อนำไปหมุนเวียนต่อไป ก็จะช่วยลดปริมาณมูลฝอยที่จะต้องทำการกำจัดได้อีก และเรายังได้เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆให้กับตัวเราได้อีกด้วย การลดปริมาณมูลฝอยเป็นวิธีแรกที่เราสามารถช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องมูลฝอยให้ลดลงได้ เช่นการลดขนาด การลดปริมาณ การลดจำนวนเป็นต้น การนำมาใช้ซ้ำ เป็นการนำของเหลือใช้มาใช้ใหม่ในลักษณะเดิม เช่นขวด ถุงพลาสติก ยางรัดของ การนำมาซ่อมแซมเพื่อใช้ใหม่ เป็นการนำเอาของที่ชำรุดเสียหายแล้ว มาปรับปรุงใหม่ให้สามารถใช้ได้ดังเดิม เช่นการซ่อมแซมเครื่องใช้ภายในบ้านเก่าๆ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดเพื่อใช้ใหม่ การหลีกเลี่ยงที่ไม่ใช้มูลฝอยบางชนิดที่เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม หรือหลีกเลี่ยงการใช้ของผิดวัตถุประสงค์ เช่นหลีกเลี่ยงการใช้กล่องโฟมหรือถุงพลาสติก ไม่นำกระป๋องใส่ยาฆ่าแมลงไปใส่อาหาร การนำมาแปรสภาพเพื่อใช้ใหม่ หรือการรีไซเคิล เป็นการนำของเหลือใช้หรือมูลฝอยบางชนิด ไปเข้ากระบวนการแปรสภาพให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สามารถใช้ประโยชน์ได้อีก เช่นการนำเศษเหล็ก ขวดแก้ว พลาสติก และกระดาษไปเข้าโรงงานเพื่อผลิตออกมาใช้ใหม่ เมื่อพูดถึงระบบการจัดการมูลฝอยในเมืองใหญ่ๆแล้ว ไม่พูดถึงกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของเราก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งนับวันปริมาณมูลฝอยก็ยิ่งเพิ่มขึ้น กรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่ที่มีความเจริญและความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษาและการปกครอง ทำให้การขยายตัวของเมืองและการเพิ่มของประชากรเป็นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมีจำนวนประชากรสูง ปัญหาต่างๆจึงเกิดขึ้นตาม โดยเฉพาะปริมาณมูลฝอยในแต่ละวัน ซึ่งกรุงเทพมหานครจะต้องรีบดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
เรื่องจัดการขยะเนี่ยนะครับประเด็นแรกที่สุดเนี่ยก็ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็ได้มอบไว้ชัดเจนว่าอันที่หนึ่งเนี่ยต้องไม่มีขยะตกค้าง อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากไม่มีขยะตกค้างแล้วก็กลับมาดูในเรื่องของ ความสะอาด อันนี้ก็เป็นเรื่องขยะก็คือหมายว่านอกจากไม่ตกค้างแล้วก็ต้องดูแลให้สะอาดตลอดทั้งวันด้วย
กรุงเทพมหานครมีปริมาณมูลฝอยเกิดขึ้นประมาณวันละ 8,900 ตัน มีอัตราการเพิ่มปริมาณมูลฝอยเฉลี่ย10%ต่อปี โดยสามารถเก็บขนมูลฝอยได้ประมาณ99%ของมูลฝอยทั้งหมด
กทมเนี่ยมี ศูนย์กำจัดเรียกว่าศูนย์กำจัดปัจจุบันไม่ถือเป็นที่กำจัดนะครับแค่เป็นศูนย์รวมการกำจัด3แห่งที่อ่อนนุชแล้วก็ที่ หนองแขมแล้วก็ท่าแรง ที่อ่อนนุชเนี่ยนะครับที่มีที่มากหน่อย500 ไร่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีขยะ นะครับขนไปยังศูนย์เนี่ยประมาณเฉลี่ยวันละประมาณ 3,500 ตันต่อวัน ที่ศูนย์แห่งนี้นั้นเนี่ยจะมี โรงงานที่ผลิตปุ๋ย นะผลิตปุ๋ยได้ประมาณสัก 300 ถึง 500 ตันต่อวัน นะครับที่เหลือเนี่ยก็ประมาณ 3,000 ตันหรือ ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องไปฝังกลบนะครับก็จะนำไปฝังกลบที่ พื้นที่ที่ลาดกระบัง ส่วนที่หนองแขมนะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณ350 ไร่เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เราก็ รับขยะเข้าไปที่จุดนั้นเนี่ยประมาณวันละ 3,000 ตันต่อวัน ขยะที่จุดนี้นั้นเนี่ยก็จะขนไปฝังกลบโดยการจ้างเอกชนนะครับซึ่ง มีสถานที่ฝังกลบอยู่ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะครับก็เป็นการฝังกลบโดยถูกสุขลักษณะนะครับมีการตรวจสอบโดย หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนที่ท่าแล้ง มีพื้นที่เล็กหน่อยเนี่ยนะครับก็ มีขยะเข้าไปที่จุดนั้นเนี่ยประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ตันต่อวัน นะครับบริเวณนั้นก็จะขนไปฝังกลบเช่นกันจ้างเอกชนไปฝังกลบก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเช่นเดียวกัน เรื่องการลดมูลฝอยนี่ก็มีการรณรงค์นี่อยู่ใน2ส่วนใหญ่ๆก็มีการจัดคณะเข้าไปเนี่ยประสานงานนะครับให้แต่ละชุมชนเนี่ยได้มีการแยกมูลฝอยในปี 42 เนี่ยนะครับก็จะมีการรณรงค์ใหญ่ที่จะขอให้ประชาชนเนี่ยแยกอาจจะเป็น3ส่วนก็คือว่าขยะเศษอาหาร1ส่วน ขยะที่ใช้ประโยชน์ได้อีก1ส่วนแล้วก็ขยะอันตราย นะครับอาจจะแยกเป็น3ส่วนด้วยกัน
นับเป็นตัวอย่างของการกำจัดมูลฝอยของเมืองใหญ่ ที่ใช้วิธีและเทคโนโลยีในหลาย ๆ ด้านเข้ามาจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อจัดการกับปัญหามูลฝอยที่เกิดขึ้น และความสะอาดเรียบร้อยของกรุงเทพมหานคร นอกจากเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งได้นำเอาระบบการจัดการที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วในแต่ละท้องถิ่นก็มีวิธีการจัดการกับปัญหามูลฝอยแตกต่างกันออกไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ปริมาณมูลฝอยรวมทั้งงบประมาณที่ได้รับ ซึ่งตอนนี้เราจะไปพบกับเมืองซึ่งเคยประสบกับปัญหามูลฝอยล้นเมืองจนเคยเป็นข่าวใหญ่โตมาแล้วไปพบกับปัญหาและแผนการแก้ปัญหาในกรณีของเมืองเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ เมืองแห่งการท่องเที่ยว เมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมอันเก่าแก่ แหล่งโบราณสถาน และแหล่งความเจริญที่รุกล้ำเข้ามา รวมทั้งเรื่องของมูลฝอย แนวทางการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นมานั้น ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้หาทางแก้ปัญหาไว้3แนวทางด้วยกันคือ การแก้ปัญหาในระยะเร่งด่วน โดยนำมูลฝอยที่กองอยู่ที่สุสานหายามาฝังกลบที่อำเภอฮอด โดยใช้พื้นที่สุสานช้างคลานเป็นสถานที่ขนถ่ายมูลฝอยเฉพาะในเวลากลางคืน
โครงการกำจัดขยะนี้เราได้แบ่งเป็น